สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเป็นตอนต่อสำหรับหุ่นยนต์ตัวนี้ที่เป็น Alphabet นี่เราจะมา กันระหว่างตัว J เอ้ยไม่ใช่ J I แล้วก็ H U H I J ดูกัน ส่วนเราจะพับมาอย่างนี้พับมาครับ เอาเท้ามาอย่างนี้ครับ นี่เอาหมัดมาครับ นี่ แล้วก็จะนี่ หน้า ชิบ แล้วเราจะ จอด เราจะทำอย่างนี้แล้วต่อไป เราก็จะเปิด อกเป็นคิงคง แล้วหน้าเขา แล้วก็จะพลิกกลับด้านอก แล้วก็ปิด ให้เป็นเหมือนกล้ามมัด นี่ แล้วคิงคองก็เสร็จเรียบร้อย เรื่องต่อ จะหมุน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  หมุนให้รอบตัวเลยครับหมุนให้รอบตัวเลยครับ นี่ชึบ ชึบนี่อย่างนี้ แล้วมาดูที่ตัวต่อไปก็คือตัว I ขั้นตอนแรกเราจะทำอย่างนี้ครับ แล้วฝ่าสุด ไว้อย่างนี้ไว้อย่างนี้ ไว้อย่างนี้ครับนี่ครับ ไว้เป็นอย่างนี้ เราก็จะพับเก็บสำหรับข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งเช่นเดียวกัน แล้วขั้นต่อไปอีกขั้นต่อไป เราก็จะเปิด เอาหางออกพร้อมกับเปิด ปิด เราก็จะเปิดออกมา แล้วเราก็จะชิบ ชิบ เปิดออกมา ชิบชิบ นี่ เด็กบางคนชอบอย่างนี้ แต่บางคนชอบอย่างนี้แต่เจ๊จะ ชอบอย่างนี้ มากกว่ากัน ส่วนสันขานี้เราก็จะพับเก็บก่อน นะครับ แล้วเราก็จะทำอย่างนี้ครับ เปิดออกมาครับ ด้านที่สีชมพูมาอย่างนี้ ด้านที่สีม่วงไว้ข้างหลัง นี่เสียครับ สำหรับตัวนี้เราจะเป็น วางได้แล้วสำหรับตัวนี้จะเป็นคอกได ขั้นตอนแรกเลยครับ เปิดอันนี้ออกครับ จะมีเสียงเหมือนจะเป็นเสียงและ เราจะเริ่มจากขาหลัง ก่อน พับ ขา ตั้งแต่ตรงนี้ มาจนถึงตรงนี้ ชึบเสร็จแล้วเราก็จะ เอาทำอย่างนี้ ครับแล้วก็ทำอย่างนี้ข้างนึงก็เช่นเดียวกัน นี่ เดียวกัน แล้ว สำหรับหัวคอโคได เราสามารถเปิดอันนี้ออก แล้วก็ปิด นี่ และสำหรับหางคอโคไดครับ เราก็จะเปิด หางออกมา ปิด สำหรับ ตัวนี้ก็จะเสร็จแล้ว ตอนนี้เรามารวมร่าง กันเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งแล้ว ที่ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ย แล้วขั้นตอนที่หนึ่ง เราก็จะพับด้ามมัดเก็บก่อน ไว้ให้ นี่ สำหรับท่อนบนเสียครับสำหรับท่อนบนแค่นี้ สำหรับท่อนล่างลงมา เอาจระเข้น้อยของเรา มาตรงนี้ ให้เป็นตัวเจเลย เดี๋ยว ต้องแบบนี้ เด่น นี่ เราไม่ต้องเอาเก็บนะครับ เก็บก่อนเดี๋ยวตอนหลังเราจะมาใช้ นี่พอได้เป็นแบบนี้ปุ๊บ เราจะเปิดหางเพื่อเก็บ หางของเขา นี่เราก็จะปิด แล้วเปิดนี้ออกมา นี่ได้ขาข้างนึง ขาของเขาแล้วครับ ตอนไหน แล้วก็จะเปิดเป็นเท้าแต่ขาข้างนึงนะครับนี่ ส่วนอีกข้างนึง แล้วก็จะทำอย่างนี้แบบนี้เป็นเท้า ชึบชึบ ทำเหมือนกันเปียบเลยทำอย่างนี้ ทำกับหลังทำกับหลัง แล้วอย่างนี้ทำอย่างนี้ แล้วเราจะทำอย่างนี้ หมุนหมุน หมุนไปเรื่อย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 ยิ่งยิ่ง ยิ่งยิ่งดี ชีเก็บของ นี่จะคล้ายข้างนึงแล้ว เหลือขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการประกอบ ขาทั้งสองข้าง นี่ ได้หุ่นเบอร์เนี่ยครับเป็นมัดดักมาก โชว์กลอมมัดใจ นี่เลย สมบูรณ์แต่ เรา ยังไม่ได้จบเลย จะมีตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ